พาทุกคนกลับไปอัปเดตหน้าไซต์งานที่บริษัทไซมิส แอสเสท จำกัดมหาชน จังหวัดกรุงเทพมหานครกันค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะนำแผงขึ้นมาติดตั้งบนหลังคาแล้ว ซึ่งกำลังการผลิตไฟในระบบคือ 50 กิโลวัตต์ เราทำการติดแผงทั้งหมด 125 แผง โดยแผงที่เราใช้จะเป็นแผงขนาด 400 วัตต์ค่ะ วันนี้ทีมงานของเรายังได้ทำการเดินสายไฟ DC รวมไว้บนราง Cable tray เพื่อนำมาต่อกับห้องควบคุมระบบไฟแล้วค่ะ เราได้ทำการติดตั้งสายกราวด์หรือสายดิน ตามมาตรฐานของอุปกรณ์ไฟฟ้า เพื่อป้องกันระบบรวมถึงแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด ไม่ให้เกิดความเสียหาย สร้างระบบการผลิตไฟที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์ด้วย สุดท้ายทีมงานเราได้ทำการวัดโวลต์สายไฟ DC ทุกเส้น ให้ทำงานได้ตามค่ามาตรฐานเต็มประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ระบบโซลาร์เซลล์ที่สมบูรณ์ค่ะ วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน Irradiant Diary คลิปหน้า สวัสดีค่ะ